เอาเจอละโงกบ่ยายเกดบานี่
ลงโงกสมจ้า
ละโงกสมพี่น้องอุ้ยเสียแต่บานเนาะ
อุ้ย อ้าวบานกันยังแกงใส่หมูบันไดอยู่ดอกอุ้ยมึงในขาปุ่น
อืม บานกับแกงแสบคือกันล่ะพี่น้องเฮ็ดละโงกนานี่เฮ็ดละโงกเกิดใหม่
พูน ที่จุ่มพ่อใหญ่
เนี่ยมีเขาจูมบ่
จุ่มนี่อยู่สิ
โอ้ยจูมกับแม่นจูมขาดหนามแน่เนาะ ขาเรียวๆโอ้มันคือหุ่นดีแต่เนาะบานนี่ อ่ะกับสวัสดีย่ำเสาร์พี่น้องทักทายกันเสาร์วันที่สิบแปดเมษายนปีหกเจ็ดพี่น้อง เอาป่าหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ หมายถึงมามื้อนี้ก็รอตามลำห้วยพี่น้อง อ่ะมากับยายเกดอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้อนี้เปลี่ยนไม้เด้อพี่น้องมาปลาน้องเมฆค่ะลำหวยน้ำเมิดเด้อเนาะ
ลำห้วยละเมิด
มาหล่นน้ำกันเราจะได้สิมาเฮ็ดหยังตะวัดพี่น้อง งามงามอยากให้พี่น้องเบิ่งแน่ผู้
เกิดตามฟังหวยเนาะ
ฟังหวยงาม
อ่ะลองลุ้นน้ำกันเบิ่งพี่น้องที่ใดสิมานตำใด ถ้าบ่มานก็ค่อยสิเปลี่ยนไม้ไปทางใหม่ ใส่ลายยายเกต
นั่นแหละบุญสุ
โอ้นั่นเพอเวอร์เลยพี่น้อง
งามแห้งยังวะ
เบิ่งเนี่ย เป็นเพิงเขาเนาะ
จ้าตรงเขา
เพิงเขาปลาย่างเพิงเขาใหญ่ล่ะพี่น้องอุ้ยดอกไหม อุ้ยแต่ตอนมีดอกเดียวบ่อุ้ยยายเกตดอกแรกแหงมัน
นี่เห็นดอกเดียว อุ้ยมันหมานเด้อ
อุ้ยเบิ่งเนี่ยขาไหม
โอ้ยดังกบหลด
แกงหวานแต่เด้อพี่น้องนี่
แม่นจ้าคุณ
เมื่อนั้นพายายเกตมาหลอกก็ได้อยู่สี่หาดอกเนาะ
จ้า
ก็บ่ได้มาอีกพี่น้องมานี่ อ่าลองลุ้นเบิ่งพี่น้องมานี่ ปกติดอกคาดอกนี่ทุกปีเก็บเฮ็ดจนขานเก็บได้เนาะ
นี่เป็นการเก็บแล้วล่ะ
ปีนี้ฝนมาสายหลีพี่น้อง
เจอลงปากคลองไหนวะ
เอาขออีกเนาะ
พ่ออีกจ้ะ โอ้ยแต่เสียดายมันเผานำ
อืม
เอาภาพแน่นี่งามแฮง
ถ้าแต่งแต่มือนั้นเนาะ
อือ
มือเข้ามานั้นเป็นสินมอยู่ฮะ
ขอทาอยู่ตัวล่ะ
ขอหลายๆใครอยู่เนาะ
จ้ะ
ถ้าเพิ่นบ่เฒ่าก็สิหลายอยู่พี่น้องพี่ เฒ่าจนเปื่อยถิ่มพี่
เปื่อยเบิด
เอาก็ตามป่ายางหน้าบ่คือพี่น้องแห้งๆ ก็เลยพากันโบกมาป่าต่างหอมอีกคือเก่า
โอ้ยเฟิงหวา
อ่ามาหอดกับมาหลดได้นะเป็นเพิงหวาเนาะ
จ้า
อ่ะหลุดน้ำกันปลาต่างหอมต่อพี่น้องมามาไม้นี่พอโลดผึ่งหวาเนาะ
แม่นจ้ะ
นะดอกงามๆเลยพี่น้อง
ผลจะผลดี
ข้างผลก็มีบ่
นี่
อีกดอกนึงพี่น้อง ตามเบิ่งไม้เห็ดผึ่งก่อนคอยตามเห็ดบดดิน แม่นเห็ดเพิ่งหยังตัวนี้
เห็ดเพิงหวาคือเก่าละจ้ะ
เพิ่งหวาคือกันบ่
แม่น
ปูนอุ้ยดอกเบลอเลย
อุ้ยค่ะ เขาเก็บมื้อนั้นเขาก็บ่ได้มาตามอีกเนาะ
อืมบ่ได้มาตามพักกันตามเห็ดบดดิน ไม่ต้องนอนนอนแม่นหยังนอน
ยังวะ นอนซื่อๆ
นอนซื่อๆเห็ดบดดินคือมีดอกเดียว
นี่เด็กจุ่มหน่อยหนึง
อืมมาดีๆบ้างผู้ตาดี บดดินพี่น้องมาเนี่ย
โอ้ดอกบ่คือเมื่อวานเนาะ
อืมมันคนละป่าเด้
ขาสั่นแน่ แม่นเจ้า
คนละไม้
พี่อีก
ฮะเอาเลย อืม
ปุ่นปุ่นแฟนๆลงเลยเลย
แน่มองไปตะมอนเลยบ้าน
พี่พี่พี่แม่นเบิดนี่
เอาเอาก้อนตัวนี้ นั่นตัวนึง
อ๋อ นี่นี่ตัวนึง นี่อีกจ้ะ
ฮะมันเฮ็ดบดดินนี่ล่ะอีกมื้อนี้กันพอจังซี่สิมันเร็วอยู่เนาะ
พี่ อืม จ้าคอเป็นดอกเต็มทีแล้วเด้
อืม ดอกเต็มที ฮะพวกเขาไปเลยบ่
โอ้ <laughs> เอาไปเดียมงามอยู่ตัวล่ะ
เป็นเงาเลย งามเลยดอกไอเงาเนี่ย
คุณ
บดดินอีกพี่น้อง
งามอยู่ของออกบ่หลายได้นี่
อืม บดดินบ่
พอดี ดอกเดียว
เอาเอาเลย เฮ็ดก็ล่อฝนคนก็ล่อฝนพี่น้อง ถ้าฝนมาสิคิดว่าสิคักอยู่
พี่พี่พ่อใหญ่
พออีกบ่
พ่ออีกพี่อู้ดอกงาม
ระวังอย่าลูบใส่แต่เฮ็ดเด้อบางแน่น้ำนี่ น้ำคมแห้ง
โอ้ยพี่อีกดอกหนึง
อุ้ยดอกงามอยู่ตัวละ
พี่พี่ พี่จองเพิ่นหนาเนาะ
อืม
มันขึ้นบ่ได้พี่น้อง
เป็นตาอ๋อเฮ็ดละโงกได้โฮมนี่
แม่นเดี๋ยวเด้อ
เป็นโฮมย่าง โอ้
ฮะ พี่จ้ะเป็นหมู่เลยนี่
นี่
อุ้ยนี่ก็แม่นเพิ่นเดียวแม่นเบิดตัวนั่น
แอนเออเป็นเงาเลยบ่านี่
เอาเก็บกันจ้า
เอาเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน เอาบัง
ดอกวันใหญ่เนาะ
อืม อืมเป็นกระแมนตัวต่อหนาบ่
ฮะ แม่นเบิดยังวะนี่
ดอกเบลอเลยดอกนั่น
นี่ดอกหน่อยเพิ่น
เอาตัวนี้เป็นเงาเลยพี่น้อง
นี่จ้ะ
อืมตัวนั้นดอกบักใหญ่
โอ้ยเนาะ
อ๋อตัวนี้เห็ดผึ่งหยังเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
รุ่นใต้ท้อง
โอ้เห็ดเผิงแดง เผิงแดงล้างแต่
อืม แดงล้างแตก เห็ดบดดิน เป็นเงาเลยพี่น้อง
โอ้ มันก็
ที่มันตัวนี้ละมื้อนี้เนาะ
ก็สิมาหมานไม้เก่านี่ละ
อืม หมกมาไม้เดิมเด้อพี่น้องมื้อนี้
พูน
หมกมาไม้หมู่บ้าน
<laughs>
ไม้นี่เขาทาไม้ยำใดก็คือเก่าเนาะ
หมานคือเก่ายังว่าพุ่น
เออยังพอได้คือเก่าพี่น้อง
อุ้ย
เป็นเงาอยู่
โอ้ยคักเนาะ
อ่าเป็นเงาเลย แต่เริ่มบานเต็มทีเนาะ
เต็มที่นี่ละเข้าพี่เข้าเกลือได้
อืม เขาพริกเขาเกลือเขาเครื่องปรุง ขันไม้ได้เคยมันกับมันอยู่ไม้นั่นเนาะ
<laughs> ไปไหนมาใส่ก็มาหมายหมานเดิมคือเก่า
อืม
พี่
อีกดอกนึง เริ่มแดดแห้งแล้วเด้อพี่น้อง ดินก็เริ่มแห้งแห้งแล้วบาดดอกยางงามเนาะ
อืมงามว่ะโอ้ย
โอ้นั่นดอกนึง
โอ้สองคนตัวนี้
นั่นกลับมาไม้นี่เขาทาหลุดเลย
อืม <laughs>
ตามเก็บเห็ดป่าสังหอมรอบนี้มีแต่ไม้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ที่ออกดีกว่าโม แต่ฐานนั้นมันออกจริงๆกับท่านหูพี่น้อง
พอไม้ได้สิเด็ดเนาะ
อืมว่าไม้ได้สิเด็ดเพราะว่าบ่ท่านชำนาญปานใดป่านี่
โอ
รอลุ้น้น้ำกันอีกที่กับพุ่นละพี่น้องตอนฝนมาเต็มๆพุ่น
ยมัน มาขัก
นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้นี่
โอ้
นั่น นี่ก็เฮ็ดคือกัน
<laughs> มันแดดหลาย
โดนแดดอีกดอกนึง สองดอกเนาะ
สองดอกจ้า โอ้ยไม่กลาง
ดอกงามอยู่แต่บ่หลายพี่น้อง
หามือแล้วเด้อเก็บ
เออหามือแล้วไม้นี่เอาอีกดอกนึง
มือนี้ละเฮ็ดมันยากับลูกไผ่
แนมหายากจ้ะ
ยากแล้ว
อืม
ผลน้อยเดียว
เอา
ถึงผู้ใดเนาะ
เล่ม เล่มเป็นเล่มเด้อพี่น้องมันนี่ ก็จะได้เล่มเบิ้นแห้งยางเบินกับมืออื่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เริ่มมีหน่อยแล้วพี่น้อง ก็ต้องรอฝนรอบใหม่พุ่นล่ะ ยังจะมองโคกๆเนาะ มองได้เป็นแปลนเขาเจ้าก็เอาพี่น้อง
พี่
ทั้งเขาเจ้าทั้งเฮาแล้วเนาะยายเกด
<laughs> เติ้งเจ้าของนี่ละ
อีกสองดอก
มองเจ้าของไม้ไปหาพันปอพูน
นั่นอุ้ยตกใจเบิด ทีละเนี่ยหาหยาเด้อพี่น้องมึงแน่นะ อยู่ใต้ใบตองดอกคนเริ่มเต็มทีเนาะ
จ้า
ดอกยางงามตัวนี้
พุ่นอีกคนเห็นบ่พุ่น
โอ้พุ่นเงาใหม่พุ่นเนาะอีกดอกนึงยางงาม
แม่นจ้ะ
เป็นเงาพุ่นตัวนั้น
เป็นเงาโอ้ย
พูนมักหลายดอกเลย
โอ้โอ้เครือ
ที่ถ้าแนมเบิ่งคักๆจังหูว่าเป็นเห็ดพี่น้องพูน
แม่นพุ่นโอ้ย จูมุตลา มันไข่ๆมันสิมาหอดแถว
อืม นี่คือใบไม้แห้งปันได้แห้งไปหลีบาดนี่
พี่
โอ้
กันเห็นดอกหนึ่งแล้วเขาก็แนมหากับ
อืม
พ่อเห็นอยู่
ถ้าเป็นหนาเพิ่นออกหลายจริงๆก็แนมหาบ่ยากดอกพี่น้อง
พอคนออกเป็นพ่อเป็น
อืมเพิ่นสิเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ สองดอก
อืม
เอาเล่มไปเล่มมาก็ถือว่ามันอยู่ดอกพี่น้องเครื่องตาเลยกายเครื่องเลยเนาะ
จ้าพี่
เอาสี่สองดอก อ่ะหลักๆก็สิเป็นเห็ดบดดินคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้
ช่วงนี้ พี่อีก
นี่
เฮ็ดเด่น
เฮ็ดคือกันแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
โอ้พี่
นี่ โอ้โหเงาไปเลยพี่น้อง
พุ่นจ้ะ
พี่พี่ทั้งพี่ก็มี
ใช่
นะ เห็นบ่เออนั่นละ
โอ้
ตัวนี้ดอกมึงเลยตัวนี้
อืม งามเนาะ
อืม อีกดอกนึง
มืออื่นหยุดผักเป็นยังเหรอ <laughs> เมื่อย
พักเนอกมือเนาะ
แม่นเมื่อย
เมื่อยแห้ง มันแดดพี่น้อง พักผ่อนจักเหมือกันสิพ่อพี่พ่อน้องอีกหลังจากนั้นก็สิเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งแล้วพี่น้อง พอเฮ็ดนี่คิดว่าบ่มีถ้าบ่มีฝนมาเนาะ
บ่บ่บ่มีแล้วจ้ะ
นี่ก็มีบ่พอสิได้พี่น้องแต่งกะลายังหลงเหลืออยู่
เฮ็ดบดดินดอกหนึ่ง
บ่ดินก็มีบ่
แม่นจ้ะ
นั่น อ่ะอีกดอกนึง
อืม เฮ้ย เหงื่อว่ามันไหลหลดหลดเลย
อืมหอนอีหลีมั้งเฮ็ดมีหน่อยเก็บอย่างเดียวเฮา
<laughs>
เข้าใจตรงกันเนาะ
จ้า
<laughs>
อืม
เล่มคักเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> ใครอยู่ดอกยังได้เก็บอยู่
อืม เอา เพลอเลยดอกนี่
อ่าเจ้าเจ้าถอยบังเด้อบัดนี้
ไป
อยู่ข้างกล่องอืม
อืม อืมจีหน่อยเพิ่น
<laughs>
เอานี่ดอกนึง
ไหน
นี่นี่เงาซี่หน่อย
โอ้
อ๋อเป็นเงาเลยเนาะตัวนั้นเนาะ
จ้า ปุ่นดิก
ปีดอกนึงพี่น้อง
กันพ่อดอกหนึ่งกันเนี่ยไปใส่กับพ่อได้เก็บอยู่เนาะ
อืม เนี่ยหายากพี่น้องต้องค่อยเพ่งไป พอพันสีคือใบตองเมื่อแน่พี่ยายเกดนี่
อ๋อ
นี่เป็นหมูอยู่นี่
งามแท้ อืมเนาะ โอ้ท่าอยู่ แต่ว่าหังเหี่ยวไปเลยเด่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเพิ่นอักเหี่ยว อืม แดดแห้งเพิ่นก็สิเหี่ยวไปเลยล่ะพี่น้องบ่ใหญ่ดอก
บ่บ่ มื้อนี้ซ้ำหนึ่งมื้ออื่นยังซ้ำหนึ่ง
อืม แดดคือฝนสิมาเนาะ
หังบ่มาเนาะเว้ย
อีกดอกนึง
อุ้ยขา
เอาสองจุ่ม
อือ
ยังจะกองเพิ่นบ่นี่
อือ ของเฝ้า
อืมเพิ่นเริ่มออกแล้วเนาะ
นั่น
เริ่มออกหากินเห็ดล่ะ ขออีกบ่
พ่ออีกว่ะ
ฮะเหลือมีหน่อยอีหลีพี่น้องมื้อนี้
<laughs> หน่อยคักหน่อยแน่วะ
อืมรอบฝนมารอบใหม่พุ่นล่ะตัวนี้แดงล้างแตกพี่น้อง
อุ้ย ขาเป็นขาอีกแล้ว
มักแต่เพิ่นดอกอวบดีแล้ว
คุณอ้าคุณอีก
โอ้หุ่นดอกหนึ่ง เอาดอกงามๆเลย
อุ้ย แกงแสบจะได้นี่
เอาอุ้ยดอกเบิ่งๆเลยดอกนี่
เต็มตาเร็วเลยเลยนี่
แกงกระแซบ
แม่
เอาอีกดอกหนึ่ง
หอดรถจนเมื่อเลยน้องมัน
เนี่ยเลย
สองมัน
ห้อยสองตัวนะ มันติดกัน นะขออีกเนาะ
พ่ออีกโอ้ยพี่ กวดขึ้นว่าหัน <laughs> พูน
เนี่ย
เอา
อยู่หกเนาะ
อยู่หกจ้ะโอ้นั่นรุดมือจ่อย เห็นบ่นั่นดอกหนึ่ง
โอเค
เฮ็ดเป็น
มันอยู่ใต้ใบตองพี่น้อง
พูนอีก
อีกดอกนึง
โอ้ รถมากครับ
ฝ่าวไปดอกนี้จนกระตาของเนาะ <laughs> พูดงามตัวละน้อยจะเกตเบิ่งแน่
งามคุณ
อืมดอกแห้งอวบอยู่พี่น้องเอาอีกสองดอกบานเฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องนี่
เฮ็ด โอ้
เอาแห้งไข่อยู่เด้อพี่น้องพอเหลืออยู่ แต่มานี่ดอกงามข้างนอกพูน
ดอกงามพูนขาเป็นเสียง
พูนดอกหนึ่ง
สอง
สองบ่
นั่นเด้
อ่า เอาอีกดอกนึง เล่มไปเล่มมาก็สิเต็มตาแล้วเด้อพี่น้องพูน
เต็ม
ก็คือว่าหมานอยู่เนาะเอา
หมานอยู่จ้า
ดอกนึง เอาเจอละโงกบ่ยะเกตบานนี่
ลงโงกสมจ้า
ละโงกสมพี่น้องอู้เสียแต่บานเนาะ
โอ้ ย อ้าวบานกันยังแกงใส่หมูบันไดอยู่ดอกโอ้ยมึงในขาปุ่น
อืม บานกับแกงแสบคือกันล่ะพี่น้องเฮ็ดละโงกนานี่เฮ็ดละโงกเกิดใหม่
อืม พูน พี่จุ่มพ่อใหญ่
เนี่ยมีเอาจูมบ่
จุ่มมีอยู่พี่
โอ้ยผลจูมนึงพี่น้อง จูมกับเซเมนจูมขาดหนามแน่เนาะ
<laughs>
ขาเรียวๆโอ้มันคือหุ่นดีแท้เนาะบานนี่ เอาหาตัวตัวบางยาเกตไม้นี่ เอาเป็นไม้ใหม่อีกเด้อพี่น้องบานนี่เอาบดดินพี่น้องบานนี่
ว่าสิเมื่อเนาะ
ว่าสิเมื่อมาพอไม้ใหม่พี่น้องเอาก้อน
เห็นทางเห็นทางรถเลยเลี้ยวเขา
อืมเห็นทางรถเลี้ยวก็เบิง พอได้ศึกษาไม้ไปเรื่อยแล้วพี่น้อง
แม่นจ้ะ
มาหอลงมาหอดกระตั้มเอาอีกเอาแดงซี่ยังมีหลงเหลืออยู่บาน
โอ้สงบเนาะ
อืมแต่ว่าบานเต็มทีเนาะ
เจ้าแกงได้อยู่จ้ะ
อืมอ่ะพี่น้องสำหรับผลงานการหาศึกษาป่าหาศึกษาไม้มือนี่ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง แต่ก็ไปไม้ไอ้ซ้ำไม้เดิมแหละเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็พอไม้ใหม่ไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องขาดว่า ถ้ามีฝนมารอบนี้ ที่เกิดคักอยู่พี่น้อง ก็คิดว่าสิหมานคักอยู่หงร้ายไม้แห่ง
โอ้ยนี่ที่เป็นตาเฮ็ดละโงกเพราะว่า
อืม
เห็นบอก
ทั้งเห็น
ขนาดแห้งๆยังพอเฮ็ดละโงกอยู่
ยังเกิดเซยเนาะ
แม่นจ้ะ
ละโงกสมพี่น้องนี่ อ่ะเบิ่งยอดได้ยอดมันก่อนเดินทางกลับพี่น้องมานะผลงานหา บ่ค่อยหลายปานใดก็ยังหมันคือเก่าเด้อพี่น้อง เอาจนหมันจนไดเนาะ
<laughs>
ไม้บ่ค่อยหู้พี่น้อง พอซ้อยพอห้องก็ตามไปทั่วทีปป่านี่ก็ยังหมานอยู่
คือว่าออกเบิดเลย
อืมลักษณะป่านี่เนาะ
เฮ็ดบด อืมเฮ็ดบดยังได้เก็บ
ฟังหวยทางนั้นเนาะยายเกดเนาะ
แม่น
ป่าสี่ป่านี่
แต่มันสิไปหอดใสเท่านั้นละหวยตัวนี้
บ่ฮู้
<laughs> นำมาเรื่อยๆ
อืมบ่หลงดอกให้หลงบ่หลงดอก ก็คอยรอลุ้นน้ำกันตอนฝนมาเฮ็ดเกิดรอบใหม่พุ่นละพี่น้องคาดว่าสิอลังการอยู่อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องยอดได้ยอดมันกับมันพอได้อยู่ได้กิน เต็มกระตาอยู่พี่น้องหลักๆก็สิเป็นเฮ็ดบดดินเนาะ
จ้าเฮ็ดเผิงแต่ที่แรกพอแต่ที่แรกเฮ็ดเผิง
อืม เฮ็ดเผิงก็ได้นิดนึงพี่น้องหลักๆเลยก็สิเป็นเฮ็ดบดดิน ถ่ายๆมามาเอาเฮ็ดละโงกสามดอก บานสองจูมหนึ่ง
บะ
ว่าสิเมื่อมาพอเป็นตาหาเนาะพอพอไม้เป็นตาหาก็เลยหาเบิ่งพี่น้อง
จ้า
เป็นตามีอยู่ไม้นี่ก็ได้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องมื้อนี้ กลับบ้านก่อนอากาศกับเป็นตาฝนมาแห้ง
คืออยู่
หากบ่ยานดอกมายานแต่บ่มา คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอจากไหนก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมคอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้อง มืออื่นว่าสิหยุดพักได้เนาะ
มื้ออื่นพักก่อนจ้ะจักมื้อ
พักก่อน เอาเอาแห้งไว้สู่ต่อไปพี่น้องเดี๋ยวฝนมามันสิเกิดหลายอยู่เฮ็ด ก็คอยรอลุ้นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องยอดได้ยอดมันกับมันอยู่พี่น้อง พอใจแยกเกตอยู่เนาะ
พอใจอยู่จากผลงานมื้อนี้
อาศัยศึกษาไม้นำพี่น้องถึงบ่ได้เฮ็ดกะได้หูไม้ใหม่ไปเลยเพราะเป็นปลาที่บ่ชำนาญปานใด
แม่นจ้ะบ่คือปลาน้องเมฆ
บ่คือปลาน้องเมฆเป็นปลา เป็นปลาทึบเด้อพี่น้องทางนี้ แล้วก็เป็นปลาที่กว้างใหญ่นำ หาศึกษาปีนี้ก็คาดว่าสิหูเบิดทุกไม้อยู่ดอกพี่น้องที่พอหลายไม้อยู่ดอกไม้ที่มีเห็ด ก็คอยรอลุ้นตอนฝนมาพุ่นละพี่น้อง คลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบานี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีมีแห้งพอกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ